สวัสดีครับมาดูนิสัยปลา อินโดนะครับรายใหญ่ ไม่ว่ารายใหญ่หรือรายคู่นะครับ นี่ครับนิสัยเขาก็ จะไม่เหมือนกับ สุมาตรานะ ตระกูล อินโดในลุ่มน้ำเนี่ย นิสัยเขาจะเนี่ย มันจะมันจะ drop drop ดำๆอย่างเงี้ยครับนิสัยเขา ยิ่งเราทำไฟไม่ไม่นิ่งแล้วเนี่ยก็คือไม่นิ่งก็คือเราไม่ได้เปิดไฟตลอด ปิดปิดเปิดเปิดหรือว่า สมาชิกในตู้ไม่นิ่งอะไรเงี้ยนิสัยของเขาก็จะเนี่ย ดำๆด่างๆชอบหลบมุมอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับตัวเนี้ย จะตกมุม จะหลบมุมจะสีอย่างเงี้ยแหละครับ แต่เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือผมเปิดไฟ ปกติเราเลี้ยงแบบปิดไฟ อันนี้คือเป็นนิสัยของอินโดอยู่แล้วไม่ต้องตกใจ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้นิ่งๆก็ลองปรับพื้นปรับพื้นตู้เนี่ยเป็นสีน้ำเงินดู ติดสติกเกอร์ทั้งพื้นทั้งผนังทั้งซ้ายทั้งขวา ปรับสีให้เขาแล้วก็ไฟให้ ถ้าจะถ้าจะเปิดก็ เอาให้มันแบบซอฟต์ๆหน่อยแล้วก็ไม่ต้องสว่างมาก ปลาอินโดก็จะปรับตัวได้ง่าย แต่ว่าถ้าเรายังใช้ ปิดเปิดไฟปิดเปิดไฟหรือว่าสมาชิกในตู้ไม่นิ่งอะไรเงี้ย เขาก็จะปรับสียาก ก็จะดำจะ drop drop ดำๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวพอโตขึ้นมาพอโตขึ้นมาก็จะนิ่ง พอโตขึ้นมาแล้วก็นิ่งครับ มันไม่เหมือนกับ สุนะครับมันไม่เหมือนสุมาตะนี่นะครับสีโดยธรรมชาติเขา เขาจะแบบ มันออกบางทีก็แบบ ขึ้นดีบ้าง drop บ้างแต่ส่วนมากจะ drop มากกว่าดี แต่ว่าถ้าใครเจอ ใครเจอที่ว่าสีนิ่งๆยาวๆอะไรเงี้ยก็ ก็จะโชคดีไปปลาตัวนั้นก็จะ สามารถปรับตัวได้ง่ายแล้วก็สีจะดีเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็จะหาตัวได้น้อยเลยนะที่ว่าสีสีดีๆนอกจากเราทำจัดระบบ สิ่งแวดล้อมในตู้ให้มันนิ่ง ไฟไม่ต้องสว่างมาก เขาจะนิ่งได้ง่าย เลือกเอาว่า จะปิดไฟก็ปิดตลอดเลยเดี๋ยวก็จะปรับ ปรับตัวได้เอง แล้วสีก็จะดีกว่าระบบน้ำต้องดี ออกซิเจนต้องดีโฟน้ำต้องได้ แค่นี้ง่ายๆครับการ การให้ จะทำให้เขาสีนิ่งกับเพื่อนร่วมตู้สำคัญเลยครับเพื่อนร่วมตู้ต้อง ถ้าเราเลี้ยง เลี้ยงเขาไม่เยอะ อย่าให้เพื่อนร่วมตู้ตัวใหญ่กว่าเขา ให้เขาตัวใหญ่กว่า ให้เขาเหมือนเหมือนเป็นผู้คุมในตู้สีก็จะดี ถ้าไปเจอเพื่อนร่วมตู้ที่มันดุอยู่แล้วเนี่ย อ่า เขาก็จะมีอาการกลัวมากกว่า พวกนี้ขี้กลัว กว่าที่เขาจะปรับตัวได้นี่ก็จะใช้เวลานานหน่อย อย่างเงี้ยเราเปิดไฟสีก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ครั้งก่อนก็คือปิดไฟสีก็จะแบบออกมาดี แต่ถ้าเปิดอย่างนี้ไปนานๆก็ได้เหมือนกัน ให้เลือกเอา แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องสุขภาพตาเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกไฟก็หาไฟที่มันไม่สว่างมาก ไฟที่ดีก็เนี่ยเนี่ย ไฟที่ดีก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นจุดๆ อย่างเงี้ย เป็นจุดๆอย่างเงี้ย คือจะไม่สปอร์ต ไอ้ตัวนี้เราสามารถเปิดตลอดก็ได้ มันจะสามารถเกลี่ย เกลี่ย background ในตู้ให้มันแบบมีแสงมีสีบ้าง แต่ว่าระยะไฟนี่ก็มันจะไม่สวยไง แต่ถ้าสมมติมองโดยรวมมองไกลๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีมีจะมีเห็นสีสันในตู้ได้บ้าง อันนี้ปลาก็จะอยู่รอบๆหลบหลบดำอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดตลอดอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยยืดอายุตาให้ให้มากขึ้น แค่นี้ครับ นิสัยของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมพอพอเราปิดไฟเนี่ย สีก็เนี่ยจะเริ่มมาละ เห็นไหม สีก็จะเริ่มเริ่มดีขึ้นมา แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเริ่มมาละเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ต้องตกใจครับ แต่กว่าเขาจะปรับได้ก็ใช้เวลานิดนึง เอาใจหน่อยครับ สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ